ยวก่อนที่ Tono เลือกเนี่ย
ครับ
เลือกนักร้องเนี่ยน่าสนใจแต่เพลงที่เลือกเนี่ยเมื่อกี้ลองฟังดูก็แบบมันบางเพลงมันยากไปบางเพลงมันก็ ธรรมดาไป
ครับ
คือพี่รู้สึกว่า Tono เนี่ยร้องกับพี่ของพี่เอ็มน่าจะดี เพราะเอ็มเนี่ยเขาจะเป็นล็อกเข้มๆใช่ไหมครับล็อกเข้มๆอย่างนี้พอดีฟังเพลงอย่างตุยฉาเนี่ยยากไป
ครับ
กลัวว่าจะเอาไม่อยู่เลยมีอยู่เพลงหนึ่งอยากจะเสนอของพี่เอ็มนะครับชื่อเพลงอย่าร้อนตัวเปิดฟังคือเพลงนี้จะมันกว่า
ครับ
มันจะแบบมีจังหวะที่แบบได้ซัดได้อะไรต่างๆด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
จะร้อนตัวไปเพื่ออะไรถ้าใจยังดีอยู่จริงยิ่งมีอาการเท่าไร
ผมพูดตรงๆคือผมไม่ค่อย ผมร้องเพลงของ รุ่นพี่ The Star ไม่ค่อยรู้จักครับ ครับคือผมไม่ค่อย <laughs> ผมรู้จักผมรู้ว่าดังแต่ว่า ผมร้องไม่เป็นสักเพลงเลยครับ
อีกที
สารภาพตรงๆเลยคือที่ถ้าเอาว่าผมอยากร้องใน The Star เนี่ยผมอยากร้องไอ อยากถูกเธอเรียกว่าแฟนเดินควงแขนเธอเหมือนใคร หน้าแต่อย่างนี้พอจะได้ไหมของพี่บี้ครับอยากถูกเรียกว่าแฟน แต่ว่าผมรู้ว่าผมร้องไม่ได้ ผมว่าผมร้อง มันคงออกมาแปลกๆแล้ว <laughs> ครับถ้ามันเป็นสำเนียงเหน่อๆ
จะ ร้อนตัวไปเพื่ออะไรถ้าใจยังดีอยู่จริงยิ่งมีอาการเท่าไร มันยิ่งทำให้ดูรู้เท่านั้น ว่าฉันกำลังเข้าใจความจริงที่เธอ ปิดบังเอาไว้
คือตรงเนี้ยได้เจ็บคอไหมครับตอนนี้
เจ็บครับ
อืม ใช่ตอนนี้พี่แหม่มยังไงดีจ๊ะน้องร้องด้วยคออยู่นะหน้าแดงเลย
เสียงมันสูงครับเพลงนี้แล้วผมเล่นเสียงผมไม่สูงเท่าพี่เขาแล้วพอมันถึงท่อนสูงผมก็ต้องดันให้มันถึงครับก็อย่างที่หมอเขาบอกครับมันไม่หายอยู่แล้วนอกจากถ้าผมจะหายคือผมต้องพักการใช้เสียงไปเลยแต่นี่มันเป็นไปไม่ได้ผมจำเป็นต้องซ้อมก็คือ แล้วยิ่งผมเจออาทิตย์อย่างนี้มาอีกเนี่ย ให้ผมเป็นใบ้ผมก็ต้องทำครับผมต้องฝึกครับผมต้องทำให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้
เพราะยังไงมันเป็นล็อกเพลงล็อกอ่ะมันจะต้องได้อารมณ์ต้องอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
แล้ว Tono ก็ต้องไปทางนี้คือพี่เท่าที่ดูตอนนี้หลังจากดูมาหลายๆอาทิตย์นะคือเราคือก็คงต้องมีความแรงอยู่ ในตัวเราไปลงไปนุ่มไม่ค่อยได้
ครับ
นุ่มแล้วมันจะแบบมันแกว่งแต่ก็คือเพลงนี้น่าสนใจเพราะเดี๋ยวมีดนตรีช่วยนะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องนะต้องก็คือต้องขยันฝึกซ้อม
ครับ
รวมทั้งร่างกายด้วย
เจ็บคอต้องไปหาหมอ
แต่ว่าเท่าที่พี่ดูเนี่ยตอนนี้คือพี่ว่าด้วยหลังจากเราลองมาทุกๆแนวเนี่ยนะครับพี่ว่า soft rock เนี่ยเป็นแนวที่เหมาะกับ Tono ดี
ครับ
ชัดถ้าร่างกายแข็งแรงขึ้นถ้าร้องเก่งขึ้นฝึกฝนเยอะขึ้นน่าจะไปทางนี้ได้ดี
ครับ
นะครับเพียงแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าด้วยความที่แต่ก่อนเหมือนพื้นฐานเรายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อ่ะมันเลยแบบว่าเหมือนกับพอเจอกันที่ต้องร้องทุกอาทิตย์ซ้อมทุกวันอะไรต่างๆเจอคนดูอะไรมันเลยก็เลยแบบ เหมือนกับยังแกว่งอยู่แต่ก็ยังมียังเห็นยังรู้สึกไงว่าถ้าหากว่าฟิตเยอะๆมีพื้นฐานดีขึ้นเนี่ยน่าจะไปดีทางนี้ได้นะครับ
ครับ
โอเคงั้นเอาเพลงนี้นะอย่าร้อนตัว
ครับ
มาถึงเพลงคู่กับรุ่นพี่ The Star นะครับ สนุกละ <laughs> แต่ละคนเขาก็จะลุ้นของเขาไปมีทั้งความอยากร้องกับคนนู้นคนนี้แล้วก็พลิกล็อกมันไปก็มีอะไรเงี้ยทีนี้พี่ถามว่า Tono อยากร้องกับใคร
ถ้าใจผมคือผมอยากร้องกับผู้หญิงครับ
อยากร้องกับใครล่ะครับ
ก็ ร้องกับแกงกับนิวกับจิ๋ว
แกนนิวจิทำไมถึงอยากร้องกับผู้หญิงล่ะครับ
ครับ ว่าผู้หญิงน่ารักดีครับก็ถ้าเกิดร้องบนเวทีก็คงจะมีความสุขเลยเขาแค่นั้นเองครับ
อ๋อ ผู้หญิง
เปล่าครับคือพูดเล่นครับคือจริงๆแล้วผมก็อยากร้องกับ คนที่แบบเขาร้องแนวเดียวกันนะครับที่จะออกล็อกๆเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
แล้ว งั้นคือใครครับ
ที่ผมชอบ ก็มี พี่อาร์ครับพี่อาร์พี่รุจ มีคน
ก็คือถ้างั้นก็เอาเป็นว่างี้ พี่เลือกการเลือกเพลงร้องคู่เนี่ยคือร้องคู่เนี่ยเลือกความเหมาะสม ไม่ว่าจะที่ผ่านมาเพื่อนๆที่ได้เนี่ยจะได้ความเหมาะสมในแต่ละคนว่าตัวเองมีข้อจำกัดไงเราก็จะเลือกนักร้องที่แบบว่าไม่ไปฆ่า ไม่ฆ่าเราอะไรอย่างนี้นะครับแล้วพี่ก็มองดูว่าอย่าง Tono เนี่ย ด้วยบุคลิกอย่างนี้ด้วยพื้นเพอย่างนี้ ด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีอยู่คนเดียวแหละที่พี่คิดว่าเหมาะสมกับ Tono มากที่สุด แล้วก็เป็นคนที่ Tono อยากร้องด้วยอยู่แล้วล่ะก็คือพี่จะให้ร้องคู่กับพี่อาร์ The Star
โอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แต่ก็
ผู้ชายนะ
คือพี่อยากเห็นล็อกอะคราวเนี้ย
ดีใจมากครับอันนี้ในความคิดผมเฉยๆนะครับ ผมก็คิดว่าพี่อาร์น่าจะเหมาะที่สุดแล้วกับผมผมไม่ได้ว่าผมเก่ง ไม่ได้พูดถึงเรื่องความสามารถแต่หมายถึงเรื่อง ของสไตล์ครับถ้าให้ผมไปแบบ เอาอย่างถ้าพี่รุจอย่างเงี้ยพี่เขาก็หล่อแล้วก็ดูแบบ มีชาติตระกูล เวลาร้องเพลงบุคลิกภาพเขาก็ดี ถ้าผมไปร้องพี่รุจ แล้วพี่รุจร้องหล่อๆแล้วผมไปนั้นผมนึกภาพดูแล้ว มันต้องคงจะเหมือนแบบพระสังทำจังร้องเพลงอยู่แล้วผมเป็นลิงอ่ะเป็นงอคงจริงๆเดี๋ยวผมต้องโดนเปรียบเทียบอย่างนั้นแน่ ผมก็เลย
แล้วพี่ประทับใจพี่อาร์เขาตั้งแต่ตอนแข่งปี3ว่าเขาแบบมันมากบนเวที แล้วพี่อยากเห็นภาพนั้นอีกแล้วพี่ก็อยากเห็น Tono มันเหมือนกับพี่อาร์เขา พี่ก็เลยอยากจะให้ร้องเพลงจิจ๊ะ ของ Silly Fools
ครับ
ซึ่งแบบ มันแน่นอน คือพี่มั่นใจว่าพี่อาทำได้แน่ ตอนนี้ถ้าถามว่าคือไม่มั่นใจว่า Tono ทำได้หรือเปล่า แต่ก็อีกแหละ มันก็เป็นหน้าที่ของเรา เพราะว่าไม่ว่าจะกันเจอแก้ม พี่ก็รู้ว่าแก้มทำได้แน่ แต่พี่ก็ไม่รู้ว่ากันจะสู้ได้หรือเปล่า
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันพี่อาเขามันแน่นอน เขาสามารถลงไปนอนหมดแรงกลิ้งบนเวทีเลยเท่าที่พี่เคยจำได้ตอนปี 3อ่ะ
ครับ
คือร้องไปแบบโอ้โหเหงื่อท่วม แต่มัน แทบเป็นลมพี่จำได้ว่ามันเกือบเป็นลมอ่ะแบบคล้ายๆแบบแต่แบบโหพลังมันใส่เต็มที่อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เลยคิดว่าแบบ อีกอย่างหนึ่งคือ อาก็เป็นคนอีสานเหมือนกันร้องอีสานเหมือนกัน
ครับ
และอาเป็นคนดีมาก คือเป็นคนแบบหมู่เฮาอ่ะ
ครับ
ดังนั้นมันช่วยแน่นอน มันช่วย Tono มันไม่ฆ่า อาไม่ฆ่า Tono บนเวทีแน่นอน คือประคับประคองลูกอีสานบ้านเฮาด้วยกันเอาให้คนดูสนุก
ครับ
สนุกกันไปบนเวที ดังนั้นก็เลยเลือกอาเราคิดว่าแบบ น่าจะเหมาะสมมาก แล้วเพลงจิ๊จ๊ะเนี่ยเมื่อกี้เราฟังแบบมันมากสนุก แต่ ก็อีกแหละพอพี่พูดอย่างนี้ เรามีตัวเปรียบเทียบไง Tono เราต้องไม่ยอมแพ้
ครับ
ถึงจะบอกว่าประคับประคองบนเวที แต่ถ้าเกิดพี่อาเขาก็ดู firm ดูแข็งแรงมากบนเวที คืออาเขามีมาตรฐานของเขาไง จะให้เขาลดมาตรฐานว่าแบบมาจ่องจ่องจ่อยๆมันก็ไม่ได้เพราะคนดูว่าอ้าวอะไรอา
ครับ
The Star แชมป์ The Star ทำไมเดี๋ยวนี้เป็นอ่อนแออย่างนี้ก็ไม่ได้ เขาก็ต้องมีมาตรฐานระดับหนึ่งหน้าที่ของเราคือเราต้อง
ครับ
ปีนขึ้นไปให้ถึงเขาให้ได้
ครับ
แต่ถ้าเราทำได้มันก็แปลว่าเฮ้ย Tono ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น The Star ได้สิ เพราะว่า Tono สู้อาได้
ครับ ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ผมไม่มีอะไรจะเสีย ผมจะต้องกลัวอะไรอีกผมได้ร้องกับที่หนึ่ง ได้ร้องกับเขาเป็น The Star อันดับหนึ่งนะครับเขาได้ชนะผมได้ร้องกับเขา ผมจะตายหรือผมจะอะไรก็ไม่เป็นไรจะให้คนทั้งประเทศรู้ว่าโอ้ไอ้ควายความสามารถมันโคตรต่ำเลยมาได้ให้เขามองไปให้เขาด่าผมไปแต่ผมได้ร้องบนเวทีนี้ผมได้ร้องกับ คนที่เขายอมรับกันแล้ว อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแต่ผมขอมีความสุขกับสิ่งที่ผมได้ทำ ครับ
ดังนั้นสนุกแน่ๆพี่อยากดูมาก
แล้วพี่อาร์เขาชอบเหยียบมอนิเตอร์ด้วยฮะ
ก็เหยียบคนละมุมกันไปอย่าไปเหยียบตัวเดียวกันนะลูก
อย่าเหยียบตัวเดียวกันเดี๋ยวมันพังแยกกันเหยียบคนละมุมแล้วเดี๋ยวพี่จะเอากล้องจับให้สวยเลย
ครับ
อันนี้ได้เหยียบแน่
ครับก็โอเคก็แย่งกันเหยียบ <laughs> ถ้าฟิวแกมาฟิวผมมาก็ไม่เป็นไรแย่งเหยียบผักกันเหยียบก็ไม่ว่ากันไม่ว่ากันครับคนบ้านเดียวกันครับคือว่าแต่อาจจะต้องตกลงก่อนว่าพี่ ถ้าฟิวมาปุ๊บ มอนิเตอร์นี้ผมขอนะคือแบบถ้ามาชนกันปุ๊บแล้วถีบมอนิเตอร์ตกเนี่ยซวยเลย
แล้วเขาก็จะชอบชูมือเขาจะมีความเป็นล็อกของเขาอยู่ ซึ่งแบบสนุกแน่ๆนะครับดี
ห่วงอุปกรณ์ของเรานี่
ครับ
ดีน่าดูเลยล่ะ
ต้องสู้ๆมันห้ามฝ่อต้องสู้
ครับ
นะครับ
ขอบคุณมากครับ
สนุกสนุกจริงๆ
ครับ
โอเค
ครับ
เคร็อก
มาเจอกันขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากครับ
และในวันเสาร์นี้ผู้เข้าแข่งขันที่จะทำการเปิดการแข่งขันก็คือริทผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 8 ซึ่งนั่นก็ทำให้ลำดับในการเปิดการแข่งขันวนมาครบทุกคนแล้ว เพราะฉะนั้นในโจทย์เพลงที่ 2 จะมีการจับฉลากลำดับในการร้องเพื่อความยุติธรรมในการแข่งขัน
ก็ คือพอถึงรอบที่จะถึงนี้เนี่ยเราได้ครบรอบแล้วไงครบรอบว่าจากไอตอนที่ร้องเดี่ยวเนี่ยเป็นการครบรอบเลยว่า เรียนสลับกันใช่ไหมครับพอถึงรอบร้องคู่กับศิลปินก็เลยจะต้อง ล้างไพ่กันใหม่ทีนี้เราก็คือจะมาวนใหม่ก็ไม่สนุกสู้จับฉลากกันเลยดีกว่าว่าใครจะได้ร้องคนแรกใครจะได้ร้องคนสุดท้ายอะไรเงี้ยนะครับความสนุกสนานอ่ะมา
เดี๋ยวเราคนแรกกัน เดี๋ยวเราคนแรก
อ่า
จริงไหม
เปิดให้กล้องดูกันแล้วกันอ่ะตอนนั้นได้คนที่เท่าไหร่ เราได้คนที่3นะครับรีบเซ็นได้คนที่2อ่ะ การคนที่4หรือคนที่1อยากไม่อยากได้คนแรกได้คนแรกไปเลยสมพรปากจริง
ใส่
อันนี้สังเกตว่าแต่ละคนที่ให้แบบว่าแต่ละคนเนี่ยคู่เนี่ยมันจะเป็นโจทย์ที่ต่างกัน มันจะไม่ใช่แบบมาร้องใช้เสียงร้องแข่งกันทั้ง4คนไม่ใช่นี่คู่ล็อกใช่ไหมคู่ล็อกอันนี้คู่หล่อนะนี่คู่ เข้ม
ต้องใส่ส้นสูงมา
คู่เข้ม คู่เข้มอันนี้คู่เล็ก อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะครับ